สวัสดีครับ มาดู พระเครื่องช่วงเย็นนะครับ นี่ ปกโพปีห้าสามนะครับเนื้อดำด้านหน้าเป็นปกโพนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือน อันนี้จะหายาก หายากกว่าสมเด็จหลังรูปเหมือนนะ อันนี้เป็นปกโพแล้วเป็นเนื้อดำด้วยนะครับ เอา สองพัน บาทนะพี่นะเลี่ยมสแตนเลสให้นะ เพราะป้องกันพระกระแทกเดี๋ยวขอบ ล้มอีกนะยุ่งเลยราคาตก อันนี้คือเลี่ยมมาให้ เรียบร้อยครับพระสมบูรณ์ เหรียญทองแดงผิวไฟปีห้าสามนะเหรียญกลม หลังสิงห์นะครับ ปีห้าสามฉลองเรือนไทยเก้าร้อยบาทพร้อมกล่องนะ สมเด็จกุต้นพิกุลนะครับพิมพ์กลาง พร้อมกรอบเงินนะครับพระไปเปื่อยเนี่ยขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะ อันนี้ เลี่ยมเงินแล้ว เลี่ยมเงินแล้วเอา สองพันห้าร้อย เท่ากับพระไม่เลี่ยมแล้วกันเนาะ อ่าพระอันนี้พระทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับพระกุต้นพิกุลพิมพ์กลาง สองพันห้าร้อย บาท พระกูต้นพิกุลนะทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับ <coughs> พระประจำวันนะครับหลวงพ่อจง อันนี้เลี่ยมเงินให้เรียบร้อย พระประจำวัน เป็นเนื้อโลหะผสมนะคล้ายๆสำริด เลี่ยมเงินน่าจะมีพันห้านะเลี่ยมเงิน ยังหนาเลย องค์นี้เปิดที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทแล้วกันนะเอา สองพันเจ็ดร้อย บาท พระเปลือยขายอยู่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะอันนี้เอา สองพันเจ็ดร้อย แล้วกัน รูปเหมือนปั๊มปีหกสาม เจ็ดร้อย บาท รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยปีหกสามนะเนื้อทองเหลืองฝาบาท ตอกเลขหกสามพศที่สร้างนะครับ ปีหกสาม เจ็ดร้อย บาท รูปเหมือนปั๊ม รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีห้าแปดวัดหัวเด่นหลังจีวรนะครับห้าร้อยบาท ออกจากวัดสภาพนี้เลยนะเรียบแบบนี้เลย วัดหัวเด่น พระผงรูปเหมือน ปีสามเก้านะครับ ขอบบิ่นนิดหน่อยนะเอาไปเจ็ดร้อยบาท พระผงรูปเหมือนปีสามเก้านะอยู่ในชุดกรรมการห้าองค์นะฮะจะมีจะมีองค์นี้มาองค์หนึ่งนะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทแล้วกัน ถ้าไม่บินเนี่ยพันกว่าแน่นอนนะฮะถ้าขอบไม่ล้มเนี่ย มีพันกว่าแน่นอน นี่สมเด็จขาโต๊ะเนื้อดำ หลังยันด้วยถ้ามีหลังยันเนี่ย สภาพสวยต้องมีหกถึงแปดพันนะครับ อันนี้ก็สภาพ ใช้มา นิดหน่อยนะ ขาโต๊ะที่ทันตัวนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์นิยมของหลวงพ่อ ที่ราคายังจับต้องได้นะ ราคายังไม่ แพงมาก ไม่เหมือนพิมพ์อื่นนะที่ขึ้นหมื่นไปแล้วนะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่ ขาโต๊ะเนื้อดำหลังยันอันนี้เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะ ถ้าไม่ช้ำนี่ต้องมี แปดพัน ขึ้นนะฮะสภาพนี้เนื้อดำนิยม มีขาโต๊ะอีกองค์หนึ่งนะครับ แต่องค์นี้ไม่ได้มีหลังยันนะองค์นี้หลังเรียบขาโต๊ะหลังเรียบเนื้อผงน้ำมันนะ องค์นี้ สองพันห้าร้อย บาท เนื้อขึ้นฝ้าหมดแล้วนะครับผิวคุม องค์นี้สวยมากนะครับด้านหน้าสวยมาก สมบูรณ์เลยนะองค์นี้สมบูรณ์เลยเอา สองพันห้าร้อย บาท เนื้อดำ สี่พันห้าร้อย มียันนูนนิยมนะครับ นี้หลังเรียบ สองพันห้าร้อย บาท สมเด็จปีสองหนึ่งนะครับหลังดวงแก้วศิวลีนะอันนี้ไป ศิษย์พี่สายตรงเมตตาแบ่งปันมาให้นะครับสามองค์ก็เลย ได้เอามาไลฟ์และปกติหายากนะไม่ค่อยมีโอกาสได้พระแท้มานะครับ ของแท้หายากจริงๆนะของหลวงพ่อ กว่าจะได้แต่ละองค์นานมากอันนี้ก็ได้ไปแบ่งพร้อมได้เบียดออกอาวุธเบียดเบียดแบ่งกันนะ แบ่งเข้ามาได้สามองค์นะครับ นี่เป็นสมเด็จ หลังดวงแก้วศิวลีปีสองหนึ่งนะฮะ นี่หลังยันอย่างนี้นะ ให้ดูเนื้อนะเนื้อสุดยอดมากนะครับ ถ้าเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อผงพุทธคุณนะเนื้อ แบบนี้นะเป็นผงล้วนนะครับไม่มี เอ่อน้ำมันไม่มีแก่อะไรนะเป็นผงพุทธคุณล้วนๆเลย นี่ ด้านหลังนะครับ มือใหญ่ขายกันเป็นหมื่นนะอันนี้ผมเอา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาท สมเด็จหลังยันดวงแก้วศิวลีนะฮะปีสองหนึ่งเดี๋ยวแยกไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวเด็กเอื้อมถึงนะหยิบมาเล่นร่วง ตายเลยทำร่วง เดี๋ยวดันไว้สูงๆก่อน มีเด็กเล็กนะคอยจะหยิบไปเล่น สมเด็จหลังยันดวงแก้วพระศิวลีปีสองหนึ่งนะเอา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ราคาถูกกว่าปีห้าแปดอีก อ่ะสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ